สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการรับของฟรีชิ้นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเสื้อเลโค้ดนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามานานหรือยังเพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนอื่นเขาทำคลิปกันนะ แต่ว่าผมไปดูมาแล้วสำหรับวิธีการรับนะครับ ก็จะเป็น HM Sweater นะครับ จะเป็นเสื้อสีดำแล้วก็มีคำว่า H แอนด์ M สีเขียวประมาณนี้นะสำหรับวิธีการรับเนี่ยในการเข้ามาแบบนี้นะครับที่ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ ก็ EVENT H แอนด์ M อีกแล้วนะครับ เป็น EVENT เสื้อผ้านะสำหรับวิธีการรับเนี่ยเราต้องทำการเล่นจนกว่าเราจะเลเวลสิบนะครับ ซึ่งสำหรับที่อ่าอะไรเขาเรียกว่าไงวะสำหรับที่เราจะทำยังไงให้เราเวลขึ้นนะครับ คือเราต้องทำการทำตามผมนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดอะไรไม่รู้ ซึ่งถ้าเราเลเวลสิบนะครับ เราก็จะได้เสื้อ H แอนด์ M ตัวนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมแบบโชว์ให้ดูตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่แจ็คเก็ตนะครับ มันจะเป็นสเวตเตอร์นะครับ เป็นเสื้อกันหนาวหรือเปล่า เออ นั่นแหละ ก็วิธีการรับเนี่ย เออเดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบนะครับ คือท่านผู้ชมเนี่ยต้องทำการหาลูกกลมๆ เออไม่กลมขนาดนั้นหรอก มันจะออกเหลี่ยมๆหน่อยๆนะครับ อ่ะ เมื่อท่านผู้ชมไปยืนนะครับ เมื่อลูกบอลมันแตกออก ท่านผู้ชมก็จะได้เลเวลขึ้นมาแบบเยอะพอสมควรนะครับ ท่านผู้ชมต้องทำการแบบแตะลูกกลมๆนี้ไปเรื่อยๆก่อนท่านผู้ชมจะเลเวลสิบนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ย อ่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมแตะลูกกลมๆ อ่ะเดี๋ยวแตะไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่ะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เลเวลหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบจะไปแตะลูกกลมๆอีกอันหนึ่งแต่มันเขียนว่า inventory full นะครับ คือกระเป๋าเต็มให้ท่านผู้ชมทำการไปผลิตเสื้อนะครับ มาเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เมื่อเรามาเก็บ อ่าไอ้ลูกเหลี่ยมๆใช่ไหมมันจะบอกว่า inventory full คือกระเป๋าเราเต็มนะครับ ตอนนี้ถ้าทำการกลับไปที่ด้านหน้าที่เราเกิดตอนเมื่อกี้นะครับ อ่ะทำการกลับมาก่อนนะ มาที่เครื่องตัวนี้นะครับทำการกด interact แล้วก็ทำการเลือกเสื้อผ้าที่เราได้จากการไปเก็บเจ้าลูกกลมๆเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมทำการเลือกทั้งสามอย่างเลยแล้วก็กดคำว่า create นะครับ เป็นการสร้าง เมื่อท่านผู้ชมสร้างนะครับท่านผู้ชมก็กระเป๋าจะแบบว่างแล้ว แล้วก็สามารถเก็บไอ้ลูกกลมๆนั้นได้อีกนะครับ ก็โอเคตัดฉากเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมจะเลเวลสิบแล้วนะครับ แล้วตอนนี้โคตรแหลกเลยนะ โอเค เก็บลูกสุดท้ายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ H แอนด์ M Sweater นะครับ จะเป็นเสื้ออย่างที่ผมเคยโชว์ไปหน้าคลิปนะครับ ก็วิธีการรับเนี่ยไม่นานเลยนะครับ ผมเล่นไปแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับไปซื้อเสื้อเล่นเกมคริสต์มาสให้ผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเข้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ